สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กัน เกี่ยวกับการดาวน์โหลด และการติดตั้ง โปรแกรม Moodle กันนะครับ ก่อนอื่นก็ขอทำความเข้าใจ ทำความรู้จักกับคำว่า LMS กันก่อน นะครับ เพราะว่า Moodle ก็คือ LMS ตัวหนึ่งนั่นเอง นะครับ LMS ประกอบไปด้วย 5 ส่วนนะครับ ดังนี้นะครับ 1. ระบบจัดการหลักสูตรหรือ Course Management 2. ระบบการสร้างบทเรียนคือ Content Management ระบบการทดสอบและประเมินผล Test and Evaluation System ระบบส่งเสริมการเรียน และก็ระบบการ จัดการข้อมูล ระบบการ จัดการหลักสูตร ในระบบการจัดการหลักสูตรจะแบ่งกลุ่มผู้ใช้งานออกเป็น 3 ระดับ ก็คือผู้เรียน ผู้สอน และก็ผู้บริหารระบบหรือแอดมินนะครับ โดยสามารถเข้าสู่ระบบจากที่ไหนก็ได้ เวลาใดก็ได้โดยผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ระบบสามารถที่จะรองรับจำนวน user และก็จำนวนบทเรียนได้ไม่จำกัดนะครับ โดยทางนี้ก็จะขึ้นอยู่กับ ฮาร์ดแวร์หรือซอฟต์แวร์ที่ใช้นั่นเอง อันที่ 2 ระบบการสร้างบทเรียนนะครับ ระบบการสร้างบทเรียนหรือ Content Management นะครับ ระบบนี้จะประกอบไปด้วยเครื่องมือในการช่วยสร้างคอนเทนต์นะครับ หรือสร้างเนื้อหานั่นเอง ระบบสามารถจะใช้งานได้ดีทั้งกับบทเรียนในรูปของ Text Base และบทเรียนในรูปของ Streaming Media นะครับ ต่อไปก็คือ ระบบการทดสอบและประเมินผล ระบบการทดสอบและประเมินผล ใน LMS ทั่วๆไปนะครับ จะมีระบบคลังข้อสอบ อาจจะเป็นการระบบของการสุ่มข้อสอบ การจับเวลาการทำข้อสอบ แล้วก็การตรวจข้อสอบอัตโนมัติ พร้อมเฉลย รายงานสถิติคะแนนและสถิติการเข้าเรียนของผู้เรียนด้วยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นระบบส่งเสริมการเรียนนะครับ ระบบส่งเสริมการเรียนหรือ Course Tools จะประกอบไปด้วยเครื่องมือต่างๆที่ใช้สื่อสารระหว่างผู้เรียนผู้สอน และ ระหว่างผู้เรียนต่อผู้เรียนด้วยนะครับ อาจจะเป็นเว็บบอร์ด อาจจะเป็น chat room โดยสามารถจัดเก็บประวัติ ของข้อมูลเหล่านี้ได้ แล้วก็ส่วนสุดท้ายของระบบ LMS ก็คือระบบการจัดการฐานข้อมูลนะครับ หรือ Data Management System นะครับ ระบบนี้จะประกอบไปด้วยระบบจัดการไฟล์และโฟลเดอร์ต่างๆนะครับ ของผู้สอนมีเนื้อที่เก็บข้อมูลบทเรียนเป็นของตนเอง โดยได้ทั้งเนื้อที่ตามที่แอดมินกำหนด นะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับเราจะ มาโฟกัสกันตรงที่ โปรแกรม Moodle นะครับ เพราะว่าเป็นโปรแกรมที่ ได้รับความนิยมในการที่จะนำมาสร้างเป็นเว็บไซต์ บทเรียนออนไลน์นะครับ Moodle นี่เป็น ซอฟต์แวร์แบบ Open Source นะครับ ที่จะเปิดโอกาสให้ผู้ใช้ทั่วๆไปนี่ นำไป พัฒนาบทเรียน ออนไลน์ของตนเองได้ฟรีนะครับ หลักการทำงานของ Moodle นะครับ จะเป็นการทำงานผ่านเว็บเบราว์เซอร์ นะครับ ซึ่ง เราสามารถ ทำการติดตั้งได้ทั้ง บน เครื่อง คอมพิวเตอร์ของพวกเราเอง โดยการทำเป็น เซิร์ฟเวอร์จำลองนะครับ เดี๋ยวใช้งานผ่าน เว็บเบราว์เซอร์ในเครื่องของเรา โดยที่ไม่ต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ ส่วนอีกแบบหนึ่งก็คือติดตั้งบน host จริงนะครับ ก็ใช้งานผ่าน เว็บไซต์นะครับ ที่ถ้าเรามี host นะครับ เราก็สามารถที่จะ ติดตั้งบน host จริงได้เลยนะครับ ที่นี่เราจะ มาพูดกันถึงเรื่องของการ ดาวน์โหลดนะครับ ให้ เราเข้าไปที่เว็บนี้นะครับ moodle.org นะครับ moodle.org นะครับ ก็จะเข้ามาอยู่หน้าเว็บ นะของ Moodle นะครับ ซึ่งธีมสีของ Moodle นี่จะออกเป็นสีส้มๆนะครับ ก็ใช้สีตัวนี้นานมาแล้วแหละ ตั้งแต่เริ่มต้นใช้งาน มานะครับ แล้วให้เราไปที่หน้าดาวน์โหลดนะครับ ตรงเมนูดาวน์โหลดด้านบนนะครับ พอมาที่หน้าดาวน์โหลดแล้วก็จะมีขึ้น Freedom to Learn นะครับ ตอนนี้ก็เป็น Moodle ถึง 3.11 แล้วนะครับ ในวันที่ทำคลิปนะครับ ให้เราคลิกตรง Moodle 3.10 Plus นะครับ ระบบก็จะพาเรามายังหน้าดาวน์โหลดนะครับ ทีนี้ <coughs> ให้เราเลือกดาวน์โหลดเวอร์ชันที่ Stable ล่าสุดก็คือ 3.10 บวกนะครับ ตรงเป็นล่าสุดเลย ก็สามารถเลือกดาวน์โหลด เป็นไฟล์ zip มาเก็บไว้ในเครื่อง เพื่อที่เราจะนำไปใช้ในเว็บไซต์ใน host จริง หรือเราอาจจะสร้างเซิร์ฟเวอร์จำลองไว้ที่เครื่องของเราทดลองก่อนก็ได้นะครับ ก็มีขนาดเยอะนะครับ มีขนาดเยอะสำหรับ Moodle นะครับ ตั้งประมาณ 70 กว่าเมกนะครับ ทีนี้สำหรับท่านที่อยากจะทดลองนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปเสียเวลาสร้างเซิร์ฟเวอร์จำลองให้มันยุ่งยากนะครับ ตัว Moodle เองก็ทำแพ็กเกจขึ้นมานะครับ เป็นสามารถไปติดตั้งบนเครื่องได้เลยไม่ยุ่งยากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสำหรับ OS นะครับสำหรับเครื่องที่ใช้ Mac นะครับ หรือสำหรับที่เป็น Windows นะครับ ในช่วงแรกนี้ขอแนะนำการดาวน์โหลดตัวแพ็กเกจสำหรับ Windows นะครับ เพื่อที่เราจะได้ทดลองใช้งานบน Windows กันก่อนนะครับ คลิกตรง Moodle Installer Package for Windows ครับ ก็จะเข้ามาอย่างหน้าดาวน์โหลดนะครับ ตอนนี้ Moodle พัฒนาไปถึงเวอร์ชัน 4.0 นะครับ แต่ยังเป็นช่วงของพัฒนาอยู่นะครับ ตัวล่าสุดนะครับคือ 3.11 นะครับสำหรับนักพัฒนา ตรงนี้เป็น Stable แล้วนะครับ ให้เลือกดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะครับ ดาวน์โหลด Moodle 3.11 นะครับ บังเอิญผมเคยดาวน์โหลดมาไว้แล้วนะครับ ก็จะเตือนไว้เอาโหลดอีกไหมผมจะโหลดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็รอ ระบบ โหลดลงมาสักครู่หนึ่งนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับดาวน์โหลด ทีนี้ก็ไปดูตรงที่เราดาวน์โหลดมา ตรงนี้คือ ไฟล์ที่เรา ดาวน์โหลดลงมา เราจะเอาไปวางไว้ใน ตรงที่ใดของ เครื่องเราก็ได้นะครับทีนี้กรณีนี้ผมจะวางไว้ที่ใดดี นะครับวางไว้ที่ใดดีเสร็จแล้วก็ทำการแตกไฟล์นะครับ Extract to Moodle Windows ไฟล์มีขนาดเยอะมากใหญ่มากนะครับเพราะนั้นการแตกไฟล์ก็ค่อนข้างจะ ช้ากัน ใช้เวลานะครับไม่เกินช้าหรอกใช้เวลานิดนึงนะครับ รอสักครู่นะครับ ตัวที่เรากำลัง extract ตรงนี้ออกมานะครับแตกไฟล์ zip ออกมาตัวนี้ก็คือ ตัวที่ Moodle เขาทำเป็น แพ็กเกจสำหรับติดตั้งใช้งานแบบออฟไลน์ในเครื่องคอมนะครับ ซึ่ง เราสามารถนำไปประยุกต์ ใช้ได้นะครับซึ่งเราจะพูดกันในรายละเอียดต่อไป แต่ตอนนี้นี่จะนำเสนอในเรื่องของการ ติดตั้งบนเครื่องของเรานะครับ เพื่อที่เราจะได้ทดลองใช้งาน ทีนี้หลังจากที่เราแตกไฟล์ออกมาแล้วนี่ มันก็จะมีโฟลเดอร์ Moodle Windows Installer นะครับ ตรงนี้โฟลเดอร์ตรงนี้เราสามารถ rename นะครับเปลี่ยนชื่อไฟล์อะไรก็ได้นะครับโดย ไม่มีผลกระทบใดๆ ต่อโฟลเดอร์ต่อไฟล์โปรแกรมในเครื่องนะครับในที่นี้ผมขอ เปลี่ยนชื่อเป็น เอาอะไรดีล่ะ E เป็น e-learn นะครับ เป็น e-learn นะครับ ตรงโฟลเดอร์ e-learn นี้ก็คือแตกไฟล์มาจาก Moodle Windows Installer นะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนชื่อไฟล์ให้มันสั้นๆ หลังจากนั้นให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปในโฟลเดอร์นี้นะครับ มันก็จะมีปรากฏอยู่ทั้ง 4 ไฟล์ นะครับ ทั้ง 4 ไฟล์ เอ้ย 4 ก้อนนะครับ มีโฟลเดอร์เซิร์ฟเวอร์ มีไฟล์ readme text มีไฟล์ start moodle x exe นะครับ แล้วก็ stop moodle exe ขั้นตอนต่อไปเรา เปิด ไฟล์ start moodle exe นะครับ จะเป็น open จะเป็น run หรือจะเป็น double click ก็ได้นะครับ ระบบขึ้นมานี้ก็รอสักครู่นะครับ ตรงนี้ ระบบจะติดตั้ง ทุกอย่างของ Moodle ให้เราบน Windows นะครับ กรณีที่เราติดตั้งใหม่นะครับ มันจะมี pop-up ขึ้นมาเตือนให้เรา Allow นะครับ ให้เราติ๊กเลือกทั้ง2ตัวนะครับ Allow ทั้ง2ตัว นะครับ เสร็จแล้วก็ถือว่าสามารถใช้งานได้นะครับ ถ้าเราจะปิด ระบบนะครับ ก็เรามาปิดตรง stop Moodle exe นะครับ ทีนี้หน้าต่างนี้นี่ปิดไม่ได้นะครับ เพราะว่าเป็นการเปิด ไว้ว่าเราจะใช้งานนะครับ ให้เราย่อลงไป ย่อลงไป เสร็จแล้ว เปิดเว็บเบราว์เซอร์ตัวใดขึ้นมาก็ได้ นะครับ เปิดเว็บเบราว์เซอร์ตัวใดขึ้นมาก็ได้ แล้วก็ พิมพ์ที่ช่อง URL ว่า localhost นะครับ localhost ก็จะเข้ามาสู่ หน้าของการ install นะครับ หรือการติดตั้งนะครับ ตรงนี้เขาบอกว่าเลือกภาษานะครับ มีอะไรบ้างที่เขาติดตั้งไว้ให้แล้วนะครับ ก็ ใครขยันอ่านภาษาอังกฤษก็อ่านนะครับ ทีนี้ ผมจะเลือกเป็นภาษาไทย นะครับ ลองดู มีไหมภาษาไทยซึ่งน่าจะมีนะครับ S ไทยนะครับ มีภาษาไทย ก็จะเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาไทยนะครับ เวอร์ชัน Moodle Windows Installer รวมโปรแกรมสำหรับสร้าง ให้กับระบบ Moodle สามารถทำงานได้นะครับ มี Apache มี PHP มี ก็อ่านเอานะครับ แล้วก็คลิกคำว่า ต่อไป ต่อไปก็จะบอกที่อยู่ของเว็บ http:/localhost นะครับ Moodle Directory ก็คือ eLearn Server Moodle นะครับ นั่นก็คือ ข้อมูลต่างๆ หลังจากเราสร้าง ห้องเรียนออนไลน์ไปแล้วก็ยังมาเก็บอยู่ตรง D eLearn ที่ผมเปลี่ยนชื่อโฟลเดอร์ใหม่นะครับ ตรง Server Moodle นะครับ นี่คือเหตุผลที่ผมนำมาวางไว้ที่ได้ดีนะครับ เพราะเผื่อเรา ทดลองไปเยอะทำงานไปเยอะแล้วก็ จะได้ไม่ไปวุ่นวายไปดึงพื้นที่ของไดซีมาใช้ เสร็จแล้วก็คลิกคำว่าต่อไปครับ ไม่ต้องแก้ไขอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ ทีนี้ฐานข้อมูล มีตรงที่เราจะ ได้แก้ไขนะครับ แก้ไข ก็คือ เพิ่ม นะครับ มาเพิ่ม password ของฐานข้อมูลนะครับ เราก็ กำหนดเลยนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในเครื่องเรา คลิกต่อไป รอสักครู่นะครับ ระบบการติดตั้ง Moodle นะครับ เป็นโปรแกรมนี้เป็นซอฟต์แวร์เสรีสามารถเผยแพร่สามารถอะไรได้ก็อ่านนะครับ ถ้าอ่าน และเข้าใจข้อตกลง ก็ ขั้นตอนต่อไป มาดูตรงนี้นะครับ มีแจ้งเตือน ขึ้นมาตัวหนึ่ง เราเลื่อนมาดูด้านล่าง นะครับ ปรากฏว่า Site not HTTPS นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเราทำที่เครื่องของเรา คลิกต่อขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ รอให้ระบบ ติดตั้ง ให้เรียบร้อยนะครับ ใช้เวลานาน พอดูเหมือนกันนะครับ ระบบก็ทยอยแจ้งเตือนนะครับว่าติดตั้ง ตรงไหนสำเร็จไปแล้วบ้างนะครับ เลื่อนดู นะครับ อย่าลืมสังเกตตัวนี้นะครับยังหมุนๆอยู่ ก็แสดงว่ายังกำลังทำการติดตั้งกันอยู่นะครับ ดูตรงที่ แถบสถานะนะครับหมุน พอหยุดหมุนก็จะขึ้นเป็นไอคอนของ Moodle นะครับตัว M สีส้มขึ้นมานะครับ ก็ถือว่าการติดตั้งใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับก็คลิกขั้นต่อไปเลยนะครับ ก็จะ เข้ามายังส่วนขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ในหน้านี้นะครับเป็นหน้าของแอดมินนะครับ ชื่อผู้ใช้นะอยากเปลี่ยนไหมไม่เปลี่ยนก็ไม่เป็นไรนะครับ เรื่องวิธีการอนุมัตินะครับ ดูมีรายละเอียดเป็นอนุมัติ Account แบบแมนนวลนะครับ ทีนี้ตั้งรหัสผ่านใหม่ นะครับ ลองไม่ตั้งดูนะครับ ชื่อผู้ใช้ ชื่อผู้ใช้ ขอแก้ไขเป็น แอดมิน นามสกุลจะใช้เป็น System นะครับ อีเมลใช้อีเมลจริงนะครับ เลือกประเทศ เลือกประเทศ ไทยแลนด์ จังหวัด จะใส่ก็ได้นะครับไม่ใส่ก็ได้ ยโสธร เขตเวลามาเลือกเอาเขตเวลาเป็น เดี๋ยวนะดูก่อนว่าจะมี อันนี้ตรงนี้เป็นแปซิฟิก โอเอเชียนะครับ เอเชีย แบงแดดเอเชียแบงคอกนะครับ รายละเอียดจะ ใช้ก็ไม่ใช้ก็ได้นะครับ ชื่อเพิ่มเติมนะ จะ แก้ไขหรือไม่แก้ไขก็ได้นะครับไม่เป็นไร เขาบอกคุณต้องกรอกข้อมูลในช่องที่ขึ้นสีแดงนะครับกลับมาดู สีแดงกรอก ต้องกรอกนะครับไม่กรอกไม่ผ่าน นานๆแบบนี้น่าจะผ่าน หลังจากที่เรา ตั้งค่าตั้งอะไรกันแล้วก็ จะเข้าสู่หน้าการ กำหนดนะครับ เอา ชื่อเว็บนะครับ ชื่อเว็บนะ ก็ใช้เป็น ก็แล้วกันนะครับ ชื่อย่อเป็น EL บทคัดย่อนะ ก็ พิมพ์ลงไป พิมพ์ บทคัดย่อ แสดง หน้าแรก พิมพ์อะไรก็ได้นะครับที่ อธิบายเกี่ยวกับคำว่า เกี่ยวกับเว็บของเรานะครับ เป็นเอาพิมพ์ตัวนี้ดีกว่า เว็บไซต์ เพื่อ การ เรียนรู้ ออนไลน์นะครับ ใส่รูปภาพใส่อะไรก็ได้นะครับ โซนเวลาเริ่มต้นนะครับมาตั้งค่าโซนเวลาเริ่มต้น เอเชียฮ่องกงแบงคอกอยู่ไหน เอเชียฮ่องกงแบงคอกตั้งค่าใหม่จากการวิธีลงทะเบียนด้วยตนเอง ตัวนี้เราจะ ตั้งค่าเป็นใช้วิธีอนุมัติผ่านอีเมล ตั้งค่าใหม่ตัวนี้ที่อยู่สำหรับ เรานะครับ ที่อยู่อีเมล พิมพ์ลงไป เมลของเรานะครับ บันทึกการเปลี่ยนแปลง ก็จะเข้า มายัง หน้าแรกนะครับของ Moodle เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งหน้าตาก็เป็น หน้าตาแบบเรียบๆนะครับเป็นหน้าตา default นะครับ ซึ่งถ้าเราต้องการที่จะ ไป ปรับปรุง ตกแต่งหน้าตาของเราเดี๋ยวจะ นำเสนอในคลิป ต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ การดาวน์โหลดและติดตั้ง Moodle นะครับลงบนเครื่องคอมของเราก็ จบลงไปเพียงแค่นี้นะครับ พบกันใหม่ใน คลิปหน้านะครับ